โววี
รอดูคนหัวปวด
ไอ้คำนี้อ่ะ พูดอะไรครับเนี่ยอุ้ย โซเดียมอลูมิเนต
โซเดียมบันไดนอกไซด์ไม่ใช่
อลูมิเนียมอลูมิเนตอลูมิเนียมกับโซเดียมไฮโดรซิน สูตรเคมีอะไรครับเนี่ยผมต้องทำอะไรก่อน นี่รหัส
มีสูตรเหรอ เอ้ยแต่มันมีวงวงไว้ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ใช่ก็คือโซเดียมอลูมิเนตอะไร
โซเดียมอะลูมิเนต
อ่านถูกไหมไม่แน่ใจนี่ไงมี iPad อีกแล้ว อ๋อ มันคืออะไรอันนี้ก็มีรหัสเฮ้ย สีแดงขาว
Keypad
ก็เปิดได้อ่ะ iPad อีกอันหนึ่ง โว้วอะไรวะเนี่ย A1 Alpha 5 6นี่อะไร ซิงค์เหรอซิงค์ทำอะไรได้ โซดาแคน กระป๋องโซดาเหรออันนี้ไม่น่า ได้ทำอะไรนะ
โซดาสิงห์ก็บอกไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่เปิดแล้วเปิดไว้ก่อน อันนี้ล่ะ soda can อีกแล้ว
อะไรอ่ะ
small อลูมิเนียมเฮ้ยเหมือนต้องใช้ อันนี้อะไร
เอ้ย
ชิปล็อก เซเว่น robot ทำอะไรได้
ใช่ถ่าน
เปิดอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เหรอ
ใช่ เฮ้ย งานนี้ต้องเอามาใส่ได้อย่าง
เสียบปุ๊บ
ปึ๊บ
ต้องมีงานปะ
ต้องใช้สองอันนี้หรือเปล่า
เอ้า
คูเลตกับ
คอนเฟิร์มนี่
นี่มันซิงค์มันต้องมีอันอื่นใส่แน่นอนอุ้ยอันนี้โอ้ตารางธาตุ ตารางธาตุ
โอ้ ฆ่าฉันให้ตายซะยังดีกว่า
คอมไบ
ยากแน่
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ตอนเรียนวิทย์ก็ไม่ได้ตั้งใจซะด้วยนะ
มันได้หาสอนนี้ป่ะเนี่ย ไม่น่าเกี่ยวอะโอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้ย คืออะไรอ่ะ
เคลียร์อุ้ยมันให้เอามาต่ออะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงต่อแบบนี้
ใช่ไหมใช่ไหม
ไอ้ coolant coolant คือแบบนี้โอ้โหจำได้ไหมเนี่ย
ไม่แน่นะ
อันนี้ไงมีบอกอยู่ ต้องต่อไงวะ มันต้องไปไงอ่ะอันนี้ก็ มันต่อยังไงวะน่ะให้มันถูก
อืม เดี๋ยวเราเอาหนึ่งก่อนเอาหนึ่งมาแล้วเอาหนึ่งที่มาวางไว้
หนึ่งไหนมีสองหนึ่ง
หนึ่ง
มีสามหนึ่ง
หนึ่ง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 นั่นแหละวางไว้อันตรงกลางด้านซ้ายเลย
นี่เหรอ
ตรงกลางไม่ชิดชิดชิดเลยกลางซ้ายไม่ชิดขึ้นบนขึ้นบน
นี่เหรอ นี่เหรอ นี่เหรอ
อ่ะอันนี้แหละ
อ่า
ปึ๊บ แล้วก็เอา อะไรดี
น่าจะอันนี้ปะ ต่อ
ใช่ไหม
ต่ออย่างนี้
อ๋ออาจจะใช่
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ แล้วด้านล่างล่ะ
แล้ว ข้างบน
เลขสองไงเลขสองข้างบนเออ
นี่ไง นี่เหรอ
ใช่
อ้าว
หมดเหรอ
หมดแล้ว มัน
เออ
ต้องเพิ่มอีกอันหนึ่ง
อ๋อเอาเลขสองอันนั้นได้ไหมแต่ว่าใส่ อีกส่วนหนึ่งอ่ะ นั่นแหละคลิกเลขสองอันนั้นแล้วก็ใส่ข้างบน
เนี่ย อ้าวมาไงล่ะ
เอ้า ทำไมมันเป็นงั้นอ่ะ
แล้วมันเอาออกไม่ได้เหรอ
ต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่งไงกดคลิกคลิกจุด มันเลื่อนได้ไง
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เอาหนึ่งล่างเอาหนึ่งล่างเอาหนึ่งล่าง เอาหนึ่งมาล่างหนึ่งล่างใช่ใช่นั่นแหละแปะปะ
หนึ่งล่างเนี่ยเหรอ อ้าวนี่ได้แล้วหนึ่ง คืออะไร
ทำต่ออีกได้ไหม
มีอันนี้อีกอันหนึ่ง
อ่ะเอาคริสตัลคริสตัลเรายังไม่ทำ
ไอ้อันนี้อันนี้ อ๋อมันต้องการอะไรอะไนโตรเจนกับโซเดียม
ไนโตรเจนโซเดียม
มันต้องการไนโตรเจนกับโซเดียม
อ๋ออ๋อมันมีค่าอยู่ เราต้องไปหา นี่ไง อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้น่าจะทำของเครื่องนี้ไหมเครื่องนี้ใช้อะไรบ้างเครื่องนี้มีอะไร
มัน combine อะไรตัวอย่าง ซัลเฟอร์กับ ซัน
ซัลเฟอร์กับฟาง
เอ๊ะเปิดได้ไหม อ่ะเปิดได้เนี่ยนี่อะไรอ่ะ เหมือนต้องเอาไปผสมอะไรสักอย่างเลยเฮ้ย
แอนติไบโอติก
โอ้โหด่านนี้ค่อนข้าง ยากนะเนี่ย ทูน
ตารางธาตุมีไว้ทำอะไรอ่ะ ยังไม่ได้ดูเลยว่ามันมีอะไร
อันนี้อะไรอ่ะ
อันเดิมไง
เฮ้ย แล้วรหัสออกมาจากไหนวะ
หรือดูที่ตารางธาตุเหรอ แปดอันนี้คือแปด ในตารางธาตุ
อ๋อเดี๋ยวนะหรือว่าไอ้หมายถึงไอ้นี่เหรอ เนี่ย SI SI อยู่ไหนโอ้โหเชยเอ้ยอะไรวะเนาะ14เหรอไม่ใช่อะ SI ก็มา14แล้วนะ
SI 40มันอาจจะไว้ใช้ตรงอื่นก็ได้
8 H ไฮโดรเจน H
148
H
แล้วก็ไฮโดรเจนไฮโดรเจนอยู่ไหนอะ
H H อยู่ไหนวะไหนวะเฮ้ย มีไฮโดรเจนในนี้ด้วยเหรอ
เออโคตรเยอะเลยมีในตารางธาตุมันต้องมีอยู่แล้ว
ไหนวะ หาไม่เจอ ไม่เจอครับผมทุกคนผมหาไม่เจอ
สี่แปด
ตาลายแล้วจ้า ไหนวะ เฮ้ยตัว H มันตัว
มันต้องมีดิ
H มันหายากหาไม่หรอ H H เอ่อ
ฮะ
อืม หรือว่าตาไม่เยงวะ148ใช่
อะเจอตัวเอชยัง
ไม่เจอเลยไหนวะ
เลขหนึ่งไงอยู่ซ้ายสุดน่ะเลขหนึ่งอ่ะ
ล่าสุดแล้วหนึ่ง ฮะ1148เหรอ หรือ148
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
มันจะเป็น141481เปล่า
1481
เอ้ยมันมีสีด้วยใช่ไหมลองเช็คดูสีก่อน
ใช่
ขอดูสีหน่อยว่าอะไรมีสีอะไรบ้าง
14
สีแดงหนึ่งสี่
สีแดงก่อนสีแดง14
สีขาวแปด
14 สีขาว8แล้วก็หนึ่ง
สีฟ้าสีฟ้าหนึ่ง
สี่เหรอ481เหรอ
ลองดู
481ไม่ใช่148อ่ะสี่184อะอะไรวะงงหมดละลืมละ
14
สี่แปดหนึ่ง
เราเอาเหล็กที่ได้มาใส่ได้ไหม ไม่ได้ ได้เหรอ
ใส่ได้ โซเดียมลูมิเนต มันต้องใส่ซัลเฟอร์เหรอ
นี่ลองไปอ่านข้างบนมันจะมีตัวรวมอยู่ วิธีการได้โซเดียมอลูมิเนตอ่ะ เห็นไหมก็คือใช้อลูมิเนียมกับโซเดียมไฮโดร
โซเดียมไฮโดรซิน
ไฮดรอกไซด์อะ
ไฮดรอกไซด์ไฮดรอกไซด์
โซเดียมไฮดรอกไซด์
นี่ไงอลูมิเนียม
อลูมิเนียม
กับโซเดียมไฮดรอกไซด์และโซเดียมไฮดรอกไซด์ต้องหาจาก
ใช่ หาโซเดียมไฮดรอกไซด์
โซเดียมไฮดรอกไซด์
ลิ้นชักอันบนเปิดยัง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงโซเดียมไฮดรอกไซด์
เนี่ยโซเดียมไฮเออ
ไอสัตว์ซ่อนอยู่นี่เอง
ไง
คอมพีส นี่ไงได้โซเดียมอลูมิเนต มาแล้ว
อ่ะ complete แล้วใช่ไหม
เฮ้ยโดนัท
ได้แล้วเหรอ
หิวเลยวะได้แล้ว
อ๋อ
ได้โซเดียมอลูมิเนตมาแล้ว
แล้วก็ให้เขาบอกว่าให้เอาไปบวกกับ ไฮโดรเจนเหรอ
ไฮโดรเจน บวกกับไฮโดรเจน เดี๋ยวแล้วนี่มันต้องการอะไรนะ นี่ไงเราได้โซเดียมอลูมิเนตมาแล้วเหลือไนโตรเจน ไนโตรเจนเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะหรือว่า เหมือนมันจะงัดได้เลยอะ
มีที่กันไหม อุปกรณ์มันมีช่องที่เก็บอุปกรณ์อยู่นี่ใช่ไหม เหมือนมันมีอุปกรณ์พวกค้อนพวกอะไรอยู่อะ
ก็ในมือนี่แหละนะ
ใช่เหรออันนี้เหรอ
ใช่อันนี้แหละ มันรวมกันเป็นสามอันเนี่ย
8กับ10
ถ้วยกว่าหายก็คือ
8 นี่อะไรคริสตัลกับ
ก็นี่ไงเราต้องเอานี่ไง เอาข้างล่างแล้ว
อ๋อนี่ไง
แล้ว
อุและคริสตัลเอาไว้ข้างบน
เปล่า
ไม่คริสตัลใส่ข้างบนใช่ไหม
เรายังไม่ได้คริสตัล
ไหนลองเข้าไปดูดิปุ๊บเข้าไปเนี่ยคริสตัลมันต้องใช้อะไรบ้าง
ไนโตรเจนกับโซเดียมอลูมิเนต
เออ โซเดียมอะลูมิเนตกับ
ไนโตรเจนเราได้โซเดียมมาแล้วแต่ว่าเราขาดไนโตรเจน
ไนโตรเจน แล้วต้อง แล้ว อ่ะ
A few minutes later.
อันนี้ DNA โมเดล
มันบอกว่ามัน ทำ สิ่งมีชีวิตมาสามอัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยววิชั่นอันเมื่อกี้
ฮะ
อันเมื่อกี้ไปหาอันเมื่อกี้ไปหาเมื่อกี้อันเมื่อกี้อันที่วิชั่นหยิบเมื่อกี้
อ่า มันบอก
วิชั่นลองนับนับดิว่าสีแดงมันมีกี่อันสีขาวมีกี่อันสีน้ำเงินมีกี่อัน
สีแดงมีสาม สีน้ำเงินมีสามสีขาวมีสาม
7 8สีแดง8ไหม
หึมาถึงอันไหนเนี่ย
แดง8นั่นไงนับดินับกลมๆอ่ะ
อ๋อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
1 2 3 4 5 6 7
เจ็ดแปด สีน้ำเงินก็เจ็ด
สีขาวตั้ง11เนี่ย
มีเท่าไหร่นะสีแดงมีเท่าไหร่แปดแปดเจ็ดหนึ่งป่ะ
8
ลองดิเฮีย แปดเจ็ด อะไรไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สีแดงแปด นี่หนึ่ง นี่เจ็ด ไม่ใช่ เฮ้
ทำไมสีขาวมีตั้ง11หรือว่ามันต้องเลือกอันใดอันหนึ่งเหรอ242นี่ลอง242ก่อนชิ้นแรกเนี่ย242
สองสี่ สอง
สอง ไม่ได้ไปดูชิ้นสอง
ชิ้นสอง
อันนี้เป็น
หนึ่งสอง
342
สามสี่สอง สามสี่สองไม่ถูก
ไม่ได้ อันสุดท้าย333
สามสามสาม สามสามไม่ใช่
233ดิ พาวิชาใส่มัวไปเรื่อยเลย
เออถูกมันคืออะไร
มันจะมีทั้งหมดเลขมันจะมีทั้งหมดเลขสามชุด242
ฮะ
342แล้วก็333
อ่า
พอเรามาดูของแต่ละตัวใช่ไหม
อ่า
ของแต่ละสีอ่ะมันจะมี ซ้ำกันเลขที่ซ้ำกันสองอันทุกอันแล้วคำตอบที่ตัวเลขที่ไม่ซ้ำกันคือ233
อ๋อแค่ตัวเลขกันทำงานมึงยากจังอะเฮ้ยหัวกูระเบิดแล้วเฮ้ย อ้าวนี่ไง What the
อะไรอ่ะ
เหมือนเป็นรหัสเลย
Oxygen NE ONE 1 810เหรอเท่ากับหนึ่งวันเท่ากับหนึ่ง
นี่ปะ บันเท่ากับหนึ่ง ก็เมื่อกี้ก็ลอง810หรือว่าเท่าไหร่อะ810ตอนนั้นก็ลองไปแล้วนี่
810เอ้ยเดี๋ยววิชั่นไปดูแผ่นเมื่อกี้ใหม่ดิ แผ่นเมื่อกี้แผ่นคำใบ้เมื่อกี้ ที่ได้มา
นี่ไง
810ใช่ไหม เดี๋ยว810ขอจดก่อนนะ 810 NE
โอ้ ออกซิเจนกับ Ne คำใบ้มาเลยผมไม่ไหวครับ หืมอะไรอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันบอก
บวก
มันให้เอาไอ้นี่มาบวกกับไอ้นี่ วันเท่ากับหนึ่งบวก811เหรอเอามาบวกกันเฉยๆเหรอ คงไม่ใช่มั้ง
ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอก ไม่น่าง่ายขนาดนั้น
วันเท่ากับหนึ่ง181ก็ลองไปแล้วใช่ไหม
181ยัง ไม่ถูก
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน
ไม่ใช่ครับ ไม่เกี่ยว
A few minutes later.
119เหรอ ตรงไหนวะ
136ลองตอบ136หน่อย
136แล้วมันคืออะไรอ่ะ
ก็
อธิบาย
810คือ ONE เท่ากับหนึ่งใช่ไหม
อ่า
90 9075คือ THRE T3 แล้วก็
อ๋อ
99191เป็น ESIX E6 ก็น่าจะหก
อ๋อ ก็คือแต่ละชุดเลขเนี่ยมันมีตัวเลขของมันใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ใช่มันจะมีคำภาษาอังกฤษแล้วเราก็เอาไปเทียบว่ามันคือเลขอะไร
เออ โอ้ใช่ โอ้ย เวน
เฮ้ย
นึกว่าขี้อะไร เฮ้ยบังคับหุ่นยนต์ได้
ยากมาก อ้าวจริงเหรอ
เอาหุ่นยนต์ไปทำอะไรวะ เอาหุ่นยนต์
ให้บังคับไป ที่ไหนหรือเปล่า
นั่นสิ
เข้ามุดเข้าซอกอะไรเงี้ย
นี่แน่เลยใช่ไหม
ลองเข้าไปดู เข้าไม่ได้มันต้องมีซอกหรือมีซอยอะไรให้เข้าไปแน่
มันต้องเปิดอันนี้ได้สิ ถูกไหม
ไปไงล่ะ
มันต้องเปิดได้เพราะมันมีของข้างใน
คำใบ้เลยเราอยู่ตรงนี้มันนานเกินไปแล้ว
นั่นสิ ใบมา อ๋อเอาไฟลนแล้วเอาบอทเข้าไปโอ้โห แล้วกูก็เอาจ้องอยู่ตั้งนานแล้วมันลนตรงไหนเนี่ย ฮะ
เปิดสวิตช์ก่อนไงเปิดสวิตช์มันก่อนไหม
โอ้โหไอเวนเอ้ยต้องเข้ามาเปิดสวิตช์ ไง น
เอี่อไปเอารถเข้าไป
ไป ไปเจ้า robot ลูกพ่อ ไปเลย ผ่าตีนมา ทารุตีนมา
<laughs>
เก็บได้ไหมเนี่ย
ได้ ได้ไหม
ไม่ได้ ก้มไปเก็บเลย
หรือว่าต้องไปใกล้ๆอีก ก้มได้เหรอ
ไม่ได้ฮะ ต้องไป เฮ้ยนี่มันจอควบคุม robot ชัดๆก็นึกว่าปุ่มไว้ทำอะไร หันอ้าวยังไม่ถึง ต้องไป โว้ยบังคับยากเหลือเกิน ต้องไป เอาติดอะไร ต้องไป มันให้มาทำอะไรเนี่ย
ไงมันมีอีกมันต้องเก็บได้สินั่นน่ะ เห็นไหม
ใช่มันต้องเก็บได้
ต้องมีวิธีเก็บหรือมันสามารถปีนขึ้นไปเก็บได้เลยเหรอ
อ้าว เอา connect lost what the
เวอร์ชันก้มต่ำกว่านี้ได้ไหม หรือจะเก็บไหมเก็บได้ไหม
นี่เลยได้ละเก็บได้ละ
นี่แล้ว
เอ้ยบอทไปอยู่ตรงนั้นแล้วอะ
นี่ไงเอามาลนตรงนี้ได้ไหมไฟมาลนตรงนี้
เฮ้ยลดได้ อ่า
ไปเข้าควบคุมต่อ
นี่ไงเนี่ยตัวเจนเพียบเลยเนี่ย
หรือว่าเรา เนี่ยเฮ้ยนี่ไงเพียบเลยเฮ้ยวิชั่นเก็บโทเค็นตรงนั้นก่อนดิ
โอ้โห ไหน
ที่อยู่ตรงมุมอ่ะ มันมีอยู่ตรงมุมไม่ใช่เหรอ
เก็บ เก็บไม่ถึงอ่ะ
ไม่เห็นเหรอ
มันไม่เห็นอ่ะ มันอยู่มุมข้างบนเดียวแล้วมาให้เอา robot เข้าไปทำไมอ่ะ
นั่นสิ
มันต้องให้เอาเข้าไปทำอะไรสักอย่างสิ ใช่ไหม
ใช่
อืมปิดไม่ไปละ กล้องเหรอ
นั่นไง
เอาทำอันนี้ก่อนแล้วกัน
โอเค
ไนโตรเจนกับอันนี้ อ่ะ
เคลียร์ก่อน เราจะได้เริ่มใหม่
ใช้อะไร
ใจเย็น
ค่าอะไรเนี่ย
ๆผิดพลาดตรงไหน
ต้องเคลียร์ใหม่ปะเนี่ย
หรือเป็นเพราะหรือเป็นเพราะมีเส้นทับเหรอ
มันไม่
ลองเชียร์ไอ้บนขวาที่เส้นมันทับกันเยอะๆนั่นแหละอ่ะฮะลองเคลียร์เอ้ยลองเอามันออกก่อนดิ
นี่เหรอ
มีอันไหนแทนได้
นี่ไง อ่ะได้ละ
ได้เหรอ
ได้ละ โอ้โหนานจริง เอ๊ะ
ขึ้นขึ้นขยับขึ้นให้มันตรงตำแหน่ง ใช่ไหมมาบอกอยู่ข้างบน ต้องขึ้นไปอีกปะขึ้นสูงแค่ไหนไม่รู้อะ
สูงสุดแล้วแม่
หรือว่ามันยังไม่เปิด
มันยังไม่เปิดเนี่ย
อันนี้ต้องหมุนอะไรก่อนไหมอ่ะข้างล่างต้องหมุนอะไรก่อนไหม
อ๋อ
อ่ะข้างล่างต้องขยับขึ้นอีกไหม
ข้างล่างขยับไม่ได้
เอาล็อกแล้วเหรอ
ล็อกแล้ว
แล้วข้างบนมันขยับสูงกว่านี้ไม่ได้เหรอ สูงสุดเลยถ้าสูงสุดมันอยู่ตรงไหน
นี่ไงสูงสุด
โอ้ได้แค่นั้นเหรอ scanning
นี่ไง มันเปิดแล้ว
ได้เหรอโอ้
เปิดนะฮะ เปิดแล้วทำอะไรทีเนี้ย
ดออันล็อกบอกประตู unlock แล้ว แต่ว่าเราเปิดประตูได้
ประตูไหนวะ นี่เหรอ
ประตูทางออกนี่ไง
อ้าว แล้วข้างหลังคืออะไร อะไรข้างหลังคืออะไร
ด้านหลังก็ประตูที่ไอหุ่นยนต์มันเข้าไปไง
ไม่ให้เข้าไปทำอะไรวะหุ่นยนต์ให้เข้าไปดู เก็บของเงี้ยเหรอ
ก็เข้าไปเอาของนั่นไงที่เก็บของใช่
อ๋อ เข้าไปดูของเฉยๆไม่มีอะไร